เชื่อไหม ว่าฟอร์ดม้าแต่งคันนี้ เลขไมล์วิ่งแค่สามพันโล
ไม่เชื่อพี่
<laughs> ฮะเอาเดี๋ยวจะพาดูแล้วไม่เชื่อ ฟอร์ด ไม่ใช่มัดแต่งนะ
เป็น
ฟอร์ดม้าแต่ง <laughs> เลนแค่สามพันโล กูจะบ้าตายหัวจะปวด เชื่อหรือเปล่าสามพันโลเดี๋ยวจะพาไปพิสูจน์กัน นี่ไฟหน้าแต่ง นะตัวนี้ นะ เจ้าของปล่อยทิ้ง เป็นเพราะไฟนะ
ทำไมพี่
เห็นไหมเห็นไฟไหม
ครับ
เออเห็นไฟไหม
เห็นครับ
เออ เขาเลยไม่เอาไฟก็เลยเอาไปเลยเป็นเพราะไฟไง
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เพราะอะไร
ไฟแนนซ์ไม่ได้จ่ายเขาเขาเลยมายึด <laughs> นี่
เป็นเพราะล้อ
อ่ะเมื่อกี้
ไม่เกี่ยว
ให้ดูล้อเป็นล้อใหม่เออ
อ๋อ อืม
ไม่ใช่ล้อเล่นนะล้อเล่นเป็นมุกมุกมุกโบราณแล้วเออ
อ่า อืม
มาดูเลขไมล์ดีกว่าสามพันโลจริงพี่น้อง ปรับเป็นไงไหม เนี่ย
โอเคโอเคโอเค
สามพันแปดร้อยสิบห้าโล โอ้โหเกียร์หกสปีด โอ้โห สามพันโลเชื่อไหม ไอ้จะปรับไม่หรือเปล่าไอ้ <laughs> ปรับอะไรเลยรถใหม่แท้ๆเนี่ยเพิ่งจะซื้อมาเนี่ยวิ่งแค่สามพันกิโลเมตร เออ สวยสุดสวยสุดติ่งกระดิ่งแมวพระเจ้าช่วยกล้วยทอดอีกสองถุง นะ <laughs> เอาไลนุ่งไลเนอร์ไม่เคยเจาะเลยดูดิ
อืม
โอ้โหยางยีราฟด้วย ผ่อนเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่พี่
ฟอร์ดม้าแต่งคันนี้ผ่อนสี่พัน
ฟอร์ดม้าแต่ง
<laughs> เครื่องสองจุดสองหกสปีดโอ้โหแค่ไฟหน้าเนี่ยก็คุ้มแล้วอ่ะไฟหน้ากระจังหน้าล้อ เครื่องโคตรสวยเลยแล้วนี่บางนี้บางนี้หัวน็อตไม่เคยถอดเลยนะ
ครับ
หัวน็อตไม่ถอดสักตัวนะ หัวน็อตนะ ไม่เคยถอดสักตัว
ยังสวย
ยังสวยเลย น้ำมันเครื่องไม่เคยถ่าย
อืม
ศูนย์ไม่เคยเข้าประวัติมีแค่สองครั้ง
อืม ยังไงพี่
ครั้งวันที่ออกรถแล้วก็วันที่ยึดรถ
ครับ
<laughs> ประวัติวันผ่อนสักงวดก็ไม่มี <laughs> ประวัติถ่ายน้ำมันเครื่องก็ยังไม่มีเพราะว่ายังไม่ถึงรอบ
แจ๋ว
<laughs> นะ เอาฝากไว้ด้วยปีแรกผ่อน สี่พัน ปีที่สอง ผ่อน เจ็ดพัน ใครจะจองฟอร์ดม้าแต่งไมล์ สามพันโล ติดต่อเข้ามา